บอกเลยว่าทริปนี้น่าไปมาก ทริปจีนเที่ยว 2 อุทยานเป็นเส้นทางเฉิงตูจิ่วจ้ายโกวหวงหลง 6 วัน 5 คืนนะคะ ที่สำคัญพาไปชมใบไม้เปลี่ยนสี
ใช่ <clears throat>
เริ่มต้นที่ 23,999 รวมอาหาร 14 มื้อ พักโรงแรม 4 ดาว รวมค่าเข้าอุทยาน รวมรถโค้ชการเดินทางตลอดทริป รวมรถในอุทยาน
ทริปนี้วันแรกของการเดินทางนะคะ เราจะถึงที่ประเทศจีนประมาณ
ค่ะ
3 ทุ่มจะมีรถโค้ชนะคะ มารับแล้วก็พาเข้าที่พักก่อน
ค่ะ
ซึ่งที่พัก
เป็นโรงแรมระดับ 4 ดาววันนี้เป็นวันพักผ่อนเดินทางมาเหนื่อยและเช้าวันที่2
ใช่ลง ใช่ วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปในเขตอุทยานแห่งชาติจิ่วจ้ายโกวซึ่งวันนี้เราก็จะเป็นการเดินทางซะส่วนใหญ่ก็จะได้ชมธรรมชาติทั้งสองข้างทางค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี
ใช่ เส้นทางนี้ก็จะผ่านชมทะเลสาบเต๋อซีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแวะที่เมืองโบราณซงพานเนาะใช่
ทรงพาน
แล้วก็
อ่ะฮะ
ทานอาหารเย็นแล้วก็เข้าที่พักค่ะ ตรงนี้เราก็จะอยู่ในเขตอุทยานของจิ่วจ้ายโกวแล้ว
ต่อไปวันที่ 3เราไปไหนต่อค่ะ
ใช่ จะเป็นไฮไลท์ของโปรแกรมนี้เลยก็คือพาทุกท่านนะคะ ไปอุทยานแห่งชาติจิ่วจ้ายโกวค่ะ เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ จะมีความสวยงามในระดับ 5A เลย ก็จะชมพวกทะเลสาบวิวทิวทัศน์ภูเขา
ซึ่งตอนที่ไปก็คือใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสี
ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วในอุทยานที่นี่
ค่ะ
เพราะว่าที่เนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์ของการชมใบไม้เปลี่ยนสีเลย แล้วก็ทานอาหารกลางวันกันที่อุทยานด้วย
ค่ะ
ก็เรามีเวลาทั้งวันในการเที่ยวชม แล้วก็จะเก็บทุกไฮไลท์ของอุทยานแห่งนี้เลย
แล้วก็กลับไปพักผ่อนที่พักที่เดิม
ใช่ค่ะ ทานอาหารเย็นแล้วก็พักผ่อนที่โรงแรมตามอัธยาศัย เช้าวันต่อมาทานอาหารอะไรเรียบร้อยเสร็จก็มีรถโค้ชนะคะมารับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ต่อไปที่เราจะไปก็เป็นอุทยานแห่งชาติหวงหลง ที่อุทยานนี้เนาะเราจะต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปชมความงามข้างบนเลย
ค่ะ
ก็จะเห็นเป็นวิวทิวทัศน์จากมุมสูง แล้วก็
พร้อมกับใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็พักทานอาหารค่ะ
ก็จะ แล้วก็เราจะเดินทางต่อไปที่เมืองเหมาเซียน แล้วก็ทานอาหารเย็นเข้าโรงแรม
ค่ะ เช้าวันต่อมาวันที่5
เราจะเดินทางไปที่เมืองเฉิงตูเลย ไปถึงก็มีแวะทานข้าวอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ แล้วพาทุกท่านไปเที่ยวชมถนนโบราณจินหลี ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่เขายังคงความเป็นถนนโบราณของจีน
ค่ะ
ก็วันนี้เราก็จะอิสระอาหารเย็นกันที่นี่เลย
ค่ะ เช้าวันที่ 6
ค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกท่านไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยค่ะ ไปที่วัดเจาเจีย เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นวัดที่เก่าแก่ของเมืองเฉิงตูเลย แล้วก็จะพาทุกท่านไปที่ถนนไทกูหลี เป็นแหล่งช้อปปิ้งแต่ว่ามันก็จะคนละสไตล์กับที่เราไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารกลางวันเรียบร้อยเสร็จก็พาทุกท่านนะคะ ไป
ค่ะ
ช้อปปิ้งต่อที่ถนนคนเดินซุนซีหลู่ก็อิสระอาหารเย็นกันที่นี่ก่อนเดินทางกลับได้เลย
ค่ะสนใจทริปนี้นะคะก็สามารถทักแอดมินมาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ